การที่มีสวนสวยแล้ว แล้วมีระบบ ป๊อปอัพสปริงเกอร์ หรือระบบรดน้ำต้นไม้ที่ดีแบบนี้นะครับ จะทำให้สวนของคุณสวยได้ไปอีกยาวเลย กับนี่คือ ป๊อปอัพสปริงเกอร์ สเปรย์จาก Hunter ครับ ไอตัวระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติของ Hunter ที่เราโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ มันคือระบบรดน้ำต้นไม้ที่สามารถตั้งเวลาได้ ตั้งเวลาไง เราจะมีคอนโทรลเลอร์เก็บไว้อยู่ ตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยก็จะสามารถควบคุมตั้งเวลาได้ว่า โซน 1ทำงานกี่โมง เช่นสมมติทำงาน 8 โมงทำงานเที่ยงทำงานเย็น พอทำงานเสร็จปุ๊บ มันก็จะเก็บลงไปเหมือนเดิม เราไม่ต้องมานั่งยุ่งอะไรเลย เราแค่ตั้งเวลาเหมือนนาฬิกาปลุกไว้เลย ทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องมานั่งแบบห่วงว่าเอาสายยางมาเดินรดน้ำต้นไม้อะไรไม่ต้องละ ก็คือให้ระบบมันทำงานเต็มพื้นที่เลย พอเราออกแบบให้มันดีแล้วออกแบบให้มันเต็มพื้นที่แล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องมาแตะเรื่องการรดน้ำต้นไม้เลยปล่อยให้ระบบมันทำงานไป เดี๋ยวนี้เขาจะใช้เป็นระบบแบบนี้กันหมดแล้วนะครับไอโซนเนี่ยเราก็แบ่งโดยเราใช้โซลินอยด์วาล์วโซลินอยด์วาล์วของ Hunter นะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนกันว่าโซลินอยด์วาล์ววางไว้ มันก็จะแบ่งเป็นโซนโซนโซนเลย นี่คือตัวระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ ให้ดูตอนทำงานก่อนดีกว่า นี่ตอนมันทำงานมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลย เป็นสเปรย์ฉีดเป็นแผ่นสเปรย์แบบนี้เอามาดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันจะฉีดเป็นแผ่นสเปรย์แบบนี้เลย แล้วตัวแผ่นสเปรย์ตัวหัวสปริงเกอร์ของ Hunter ที่เป็นสเปรย์เนี่ยมันสามารถปรับองศาได้ด้วยนะเห็นปะ มันสามารถปรับองศาได้ สมมติว่าเฮ้ยเราอยากให้ปรับองศาแบบให้มันแคบมาหน่อย เราก็สามารถปรับได้ ตัวนี้คือตัวสเปรย์ ของ Hunter นะครับ ข้อนี้คือข้อดีของมันเลย เนี่ยแล้วดูตรงกลางสวนเห็นปะมันทำงานแบบสวยมาก และนี่คือตัว Pop Up Sprinkler มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ กลางสวนก็จะมีเต็มพื้นที่แบบนี้เลย พอมันทำงานเสร็จเดี๋ยวเราลองปิดให้ดูนะครับ ว่ามันมองไม่เห็นเลยนะตรงนี้อ่ะลองปิดให้ดูเลย เห็นปะพอปิดแล้วสวนสนามหญ้าไม่มีอะไรโผล่มาเลย หลาย ๆ บ้านนะครับ มันก็จะมีติดว่าเอาท่อมาวางกลางสวนเอาสายยางลากมา มันดูเกะกะ เราอุตส่าห์ออกแบบลงทุนดีไซน์สวนสวยๆ เราเสียเงินดีไซน์มาแล้ว เราก็ทำให้มันความสวยมันยังอยู่ อย่าไปลดทอนความสวยมัน เราก็ใช้เป็น ป๊อปอัพแบบฝังดินไป แล้วบ้านหลังนี้นะครับเขามีการออกแบบว่าเขามีถังน้ำอยู่ 20 คิววางไว้แล้วเขามีถังใหญ่อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปใช้ถังอะไรเพิ่มแล้ว และเขามีระบบปั๊มที่สูบได้กระจายทั้งบ้านอยู่แล้ว เราก็ดีไซน์ว่าโอเค เขามีท่อเดินท่อน้ำมารอบบ้าน เราก็แค่มาจ้ำจากท่อแบบนี้ เรามาจ้ำ ตัวระบบสปริงเกอร์จ้ำออกไป ไอ้ท่อดำๆเนี่ยคือท่อน้ำที่เขาวางไว้ ลากมาปุ๊บ พอมาถึงขอบที่เราต้องใช้เนี่ยเราก็แค่จ้ำตัวท่อออกมา พอจ้ำมาเสร็จปุ๊บเราก็ต่อตัวโซลินอยด์วาล์วพอต่อโซลินอยด์วาล์วเสร็จแล้วมาดูความเนี้ยบของที่นี่กันดีกว่า ตัวโซลินอยด์วาล์วของที่นี่ที่เขาติดตั้งนะครับเขาติดตั้งค่อนข้าง safety ดี เพราะเขามีวาล์วดักด้วย เป็นวาล์วของทีโก้นะครับ เป็นวาล์วตัวเนี้ยวาล์วเพื่อในกรณีว่าเราต้อง service หรือทำอะไรกับตัวโซลินอยด์วาล์วแล้วก็ปิดน้ำนี้ได้ ไม่ต้องไปปิดระบบใหญ่ ก็คือปิดแค่นี้แล้วก็ service ได้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้มีการดีไซน์ landscape หรือสวนหน้าบ้านค่อนข้างสวยเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น สนามหญ้า ซึ่งด้านข้างเขาจะเป็นไม้พุ่ม แต่เป็นไม้พุ่มไม่ใช่เป็นไม้พุ่มธรรมดาเขาจะไล่เป็น step ขึ้นไป ไม้พุ่ม 3 ประเภท 4 ประเภทเลย คือไล่ขึ้นไปเลย ไล่ขึ้นไปแล้วก็มีต้นไม้หลักอยู่ตรงนี้นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็นสวนเหมือนใช้ ทางเดินเป็นเขาเรียกว่าจะมีเป็นโรยหินไว้แล้วก็มีเป็น พุ่มไม้กระหย่อมกระหย่อมกับหินเนี่ยจะทำให้mood ของ landscape หรือสวนเนี่ยมันก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้น พอมาถึงตรงนี้นี่กลางสนามหญ้าเขาทำเป็นสนามมินิกอล์ฟเล็ก ๆ ตรงนี้ ก็จะทำให้ตัวสวนเนี่ยดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าสนามหญ้าปกตินี่ แล้วก็เนี่ยวางรอบๆเป็นพุ่มไม้ แล้วก็มีเป็นไม้ต้นหลัก ต้น main ต้น main ฝั่งนี้ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ระหว่างต้น main ก็จะแซมๆด้วยต้นไม้เล็ก ๆ ซึ่งระหว่างไอ้ตรงที่เขาแซมๆอ่ะเขาจะติดระบบสปริงเกอร์ตรงนี้ไว้ แต่ที่จำเป็นที่มันต้องยกสูงขึ้นมา ต่อไปตรงเนี้ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะติดตัวสปริงเกอร์ หมายถึงว่าสปริงเกอร์มันก็ฉีดไม่ไปตรงนู้น เขาเลยต้องยกเผื่อขึ้นมาว่าในอนาคตผมว่าแค่ไม่ถึงปีอ่ะแต่มันก็โตพุ่มหนาละ ตัวสปริงเกอร์จะฉีดไปถึงต้นไม้ใหญ่ได้ เขาไม่อยากให้เป็นซอยให้เป็นถี่มาก บางทีเขาอยากจะแยกว่าต้นไม้ใหญ่ก็รดของต้นไม้ใหญ่ไป ต้นไม้เล็กก็รดต้นไม้เล็กทำได้แต่มันต้องแยกหลายโซน เขาบอกไม่อยากแยกโซนเยอะเพราะมันต้องเดินท่อเยอะ แล้วก็คือเขาต้องยอมว่าโอเค ยกแล้วก็ฉีดเข้าไปข้างในแทนนะ แล้วก็โซนต่างๆของตัวสนามของตัวสวนเขาเนี่ยเขาจะแบ่งเลยข้างๆเนี่ยเป็นรอยเป็นเหมือน walkway ไว้ แล้วก็เป็นโรยหินเล็กๆเป็นกรวดเล็ก ๆ ไว้ แล้วก็มีตัวแบ่งชัดเจนแล้วว่าไม่ให้หินมันกระเด็นเข้าไป ก็ทำให้สวนมีมิติมากขึ้น อันนี้คือหน้าบ้านที่วิ่งเข้ามาแล้วก็สาดเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตัวนี้สวนหน้าบ้านมันก็ทำให้มันร่มรื่นสวย แล้วข้างๆบ้านเขาก็ตีต้นไม้ยาวไว้landscape ที่นี่ดีไซน์มาค่อนข้างสวยเลย
Wow.
วางมีมิติมีหลายองค์ประกอบของสวนมาก และเขาก็เลยอยากได้ระบบรดน้ำต้นไม้ว่าไม่อยากดูแลสวน แต่อยากให้สวนมันสวยเสมอเนี่ยก็ติดระบบรดน้ำต้นไม้แบบนี้ได้ นี่เราจะพามาดูคอนโทรลเลอร์ของสวนที่นี่นะครับ เราจะฝังคอนโทรลเลอร์ไว้ โซนตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนเหมือนกันนะครับที่เราฝังตัวสปริงเกอร์แล้วก็ฝังไว้ขอบเนี่ยทั้งหมดเลย ลากยาวทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัวระบบรดน้ำต้นไม้ทั้งหมดเลยไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้คนรดน้ำต้นไม้ละ แล้วเราก็ติดตัวคอนโทรลเลอร์อยู่ตรงนี้ ใครจะมาตั้งค่าเราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เราติดเป็นตัว HPC ซึ่งตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็คือสามารถควบคุมตั้งค่าผ่านมือถือได้ ไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะ เพราะเรามันมี Wi-Fi อยู่แล้ว แล้วตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วย นี่ ตัวนี้คือรุ่น HPC เวลาจะทำอะไรเราก็มาตั้งค่าดูอะไรก็ดูตรงนี้ได้ หรือดูผ่านมือถือได้เราไม่ต้องมานั่งดูนี้แล้ว ถ้าเป็นรุ่นออฟไลน์ถึงต้องมานั่งดูที่ตู้ นี่เราก็ติดแบ่งโซนตรงนี้ไว้ นี่เห็นปะ ตรงนี้คือตัวคอนโทรลเลอร์รุ่น HPC ที่เป็น Wi-Fi หน้าจอ touch screen สวยๆเลย แล้วก็ติดกล่องครอบไว้เพื่อกันสิ่งสกปรกกันฝนสาดแรงๆเนี่ยแล้วติดคลุมไว้ให้มันดูสวยสะอาด เวลามากดอะไรก็ใช้งานได้ และที่นี่เขาก็ติดเป็นระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะ นี่เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ ตัวเซ็นเซอร์นี้คือเซ็นเซอร์น้ำฝนก็คือเอาจริงๆ เวลาฝนตกอยู่แล้วอ่ะ ถ้าฝนมันตกพออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปลืองน้ำเลยก็ได้ ก็ฝนมันตกแล้วอะเราก็เลยติดเซ็นเซอร์นี้ไว้ เมื่อไหร่ที่ฝนตกตามปริมาณที่เราตั้งเนี่ยระบบเซ็นเซอร์ก็จะส่งไปที่คอนโทรลเลอร์ตัวนี้ ตัดระบบรดน้ำต้นไม้ออก ที่นี่ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งเปลืองน้ำละนี่เราติดเซ็นเซอร์พ่วงมาด้วยเซ็นเซอร์ของ Hunter เหมือนกัน Hunter เรามีครบเลยไม่ว่าจะเซ็นเซอร์ตู้คอนโทรลเลอร์สปริงเกอร์ตัววาล์วก็คือมีครบหมดเลย และนี่ก็คือโซนของตัวสนามหญ้าที่ผมบอกนะครับที่ติดตัวป๊อปอัพสปริงเกอร์ ฉีดสวยๆเลย นี่ตัวป๊อปอัพเวลาทำงานเสร็จมันก็จะเก็บลงไปใต้ดิน มองแทบไม่เห็นอะไรเลย นี่ เดี๋ยวดูนะตอนมันปิดเก็บไปเห็นปะ แค่เนี้ย สวนสวยๆ สนามหญ้าสวยๆ ก็กลับมาดีเหมือนเดิม ไม่ต้องมีอะไรมาเกะกะแล้ว ใครสนใจพวกระบบ ป๊อปอัพสปริงเกอร์หรืออยากให้ช่วยดีไซน์ระบบอะไรยังไง ก็สามารถติดต่อ Hunter Thailand ตามรายละเอียดด้านล่างมาได้เลย ใครอยากให้ช่วยออกแบบระบบรดน้ำต้นไม้สวยๆ อย่างนี้ที่บ้านนะครับ เพียงแค่ส่งแบบตัว landscape ของที่บ้านมาเนี่ยแล้วก็ติดต่อมารายละเอียดด้านล่างได้เลย แค่เนี้ยเราก็จะสามารถช่วยเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบให้คุณได้แล้ว ระบบรดน้ำต้นไม้ที่ดีจริงๆ อย่าลืม Hunter นะครับ